คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู
แต่มันหาปืนไม่เจอนะ ปืนมันอยู่กับกู
เนี่ยปิดหลังปิดหัวจริงๆ
เลทไปหนูเลทไปเลทต่อไปหนู
เนี่ย
เดี๋ยวคุมให้เออเดี๋ยวคุมให้เลทต่อไปเลทต่อไป นั่นแหละดี เลทต่อไป เออดีไอ้บอสครับบิวไอ้ดูครับบิวพอพอเลท
เฮ้ยพี่บิวบินแล้วนะเฮ้ย
เอา ดูดิ อืม นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เห็นไหมมันตายแล้วมันตายแล้วมามาดูมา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  มามามาเห็นไหมมันตายแล้วมันตายแล้วตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดตายเฮ้ยได้บิวบอสวางบิวบอสวางบิวเร็วๆ ลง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 วางมึงลงมาปุ๊บมึงวางบิวเลยแล้วอุดอุดก่อน เร็ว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 ลงมาวางบิวข้างในเลยแล้วอุดก่อน สวย เออปิดอุดเลยอุดเลยอุดแล้วมาบิวแล้วสวย ไม่มีบะไม่มีอะไรเลยมึงโอ้ยมีเหล็กอยู่ไอ้บอส
บ้านฟรี
มันฟรีอีสปอร์ต ตีขึ้นตีขึ้นบอสตีขึ้น นั่นไง ไอ้นี่แล้วไอ้นี่แล้ว
ชนะชนะ หลังหลังเข้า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 
หลังไหนอะ ตัวเปล่าเปล่าไอ้นั่นอะไอ้นั่นตัวเปล่า
บล็อกทองอะ
เฮ้ยแล้วปืนมันอยู่ไหนอะ อ๋อมันอยู่นี่
สัตว์เอาถังไปเก้าลูกไอ้เหี้ย เหี้ยจริงๆเฮ้ยไอ้ซันแบ็กมาซันแบ็กมา ซันแบ็กมาซันแบ็กมา
มามามาบอสมา บอสอุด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 ทางเข้าอุดทางเข้าแล้วกลับมาเร็ว รีบรีบเลย อุ้ยอันไง กูว่าแล้วเฮีย ไม่ค่อยจะระวังหรอกไอเนี่ย ใครอะยิงใครอะ
ก่อน
คุมให้หน่อยได้ปะ
พี่ทำอะไร
จะวางฐาน
ได้ได้ พี่คุมให้ผมดีวะ
ไม่ไม่ไม่ ไปไหนวะ
มันบินบิน
อยู่ไหนวะ
พี่หาไม่เจอเหมือนกัน
อยู่ไหนอะ
นี่ศพเนี่ยมันตายเนี่ย
มันตายตัวเดียวไอ้ซันแบ็กไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เอามันชื่อซันแบ็กไม่ใช่เหรอ
พี่แม่งเอาถังมาสามสิบเมตรไอ้เหี้ย
สวย
อิ่ม จุดวาง
เฮ้ยแล้วมึงเก็บศพไอ้เบลยังอะ
ยังยัง ไม่
นี่ไง
นี่ศพมันหา
นี่อยู่นี่ไอ้เบลไปไหนอะ โอ้โห มึงเลทขึ้นมาเนี่ยไอ้บอส มึง
เฮ้ยเปิดประตู
อ่ะแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ผมเอาของไม่เก็บใช่ไหมก็ก็เห็นมีคนยิงฮอก็เลยจะไปดูว่าใครยิงฮอเออเดี๋ยวจะเป็นไงไปดู มายิงฮออยู่
ไม่ไม่พี่ก็นั่งทิ้งไปก่อน
ไม่ทิ้งอ่ะให้มันไป
ก็รอผมไง
ยิงแตก
ถ้ายิงแตกไว้เก็บของ
แจก เออวะ น่าคิด ยิงแจกไอ้ยิงแตกแจกชุดดูบอะเคยเห็นไหม เฮ้ยมันโดนลูดมันโดนลูดมันโดนลูดหลัง
สองตัวนะ
อืมอืม เฮ้ยมันยิงกันแล้ว มันตายไหนวะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ อุ้ยเฮีย เอ็ม โฟร์ สามบอก
แตกแล้ว
ไอ้เหี้ย
บ้านมันเหมือนอยู่ข้างหน้า อ้อมขวาไป
อ้อมขวาอะไร
อ้อมลงไป
ใคร
ขวา
ไปเก็บศพดิยังไม่หมดเก็บศพหน่อยหลังหิน
หลังหินหลังต้นไม้
หลังหิน หินน่ะหินขาวๆขวามือ
แต่มันมันเหมือน
เก็บหมดเลยแล้วกลับแค่นั้นอิ่มแล้ว อยากดันขึ้นไปไหน อ๋อมึงจะให้กูเล่นข้างล่าง
ไม่ใช่ก็
เก็บก่อนก็ได้หนู
โอกาสหายากนะที่มึงจะโดนตัวสอง
ตบได้เสมอเนี่ย ไป พร้อมละ มึงรื้ออะไรอ่ะ รื้อทำไมอ่ะ
เยอะไป
กี่เตียง นี่ชื่อมันขึ้นนี่แล้วเนี่ยมันวิ่งมาหาเราแล้วเนี่ย
โอ้มันอยู่บนเขา
มาดิ
ออกขวาได้เลย
บนเขาลูกนี้น่ะ ซ้าย ทางนี้ นี่มันยิงจากฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย
ผมดูไม่ทัน นี่นี่ตรงบ้านเราตรงบ้านเราสองหนึ่งศูนย์
มีตัว
ก็ไอ้เหี้ยซันแบ็กไงตรงบ้านเราเนี่ยสองหนึ่งศูนย์เนี่ยมันมันไปอยู่หลังบ้านเราละ
อืม กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูหาไอ้เหี้ย
นี่มันกี่หลัง บินเลยอ่ะ
สองเมตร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 มันต้องลงกลางน้ำอ่ะถ้ามันจะลงอ่ะ เรียบร้อย ลงน้ำ เร็ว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  โดนไปสองเมตรอ่ะ
เม็ดหนึ่งตาย
สวย มีผ้าไหมทำเตียงให้พี่ส้ม
อือหือ
อิ่มปะ
อืม มาเก็บ
อิ่มเหรอ
เอเคแต่ง
กลับทางนี้กลับทางนี้กลับบ้านเราเลยกลับบ้านเราเลยกลับบ้านเราเลย
กำลังกำลัง
อ่าทุกคนทีเนี้ย แอร์มันตกพอแอร์ตกปุ๊บไอ้ทายมันมาพอดีเลยก็เลยชวนมันมามามาเอาแอร์เพราะปกติผมเล่นอยู่สามคนอาจจะเป็นไงไปดูแล้วทุกคน
เฮ้ย เยอะเหรอ
รอรอเลยรอเลย
รอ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 
รอก่อนรอก่อน
ใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นเล่นค่อยๆเลย
รอยไทยรอยไทยรอยไทยเราต้องชนะ
เล่นค่อยๆเลยเล่นค่อยๆเล่นเลย
เมียดเลยละเมียดเลย
ละเมียดเลยเออเล่นค่อยๆเล่นระวังเลยเจอกับพวกมันอะ เฮ้ย
ถึงอันเนี้ย พี่เบล
เออเออเดี๋ยวเติมไปช่วยบอสก่อน
มันไม่ชื่อบอทอ่ะ
นัวอยู่เซิร์ฟเนี่ย
โคตรไกลเลย
กูมาแป๊บเดียวกูถึงก่อนมึงไอ้ไทย
<laughs> ง่วงนอนว่ะเจอคนง่วงเลยเบลอหมดเลยเนี่ย
ไม่
วันนี้วันนี้
มันอยู่หน้าผมเลยเนี่ยมันอยู่ม้ามันอยู่ม้าบินหน่อยบินหน่อย
เราต้องเอาคืนดิ ไม่มีง่วงหรอกไอ้เหี้ยวันเนี้ย
โอ้
เมื่อวานมันยิงกูยับเลยไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว ไหน
เป็นไงพี่ผมบอกแล้วอย่าอย่าให้อย่าให้เล่น เอ็ม โฟร์ ผมอ่ะอืม
ไหนอะอยู่ไหนบอส
เล่นเอ็มโฟร์
เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยตรงกลางเนี่ยสี่ห้าตัวเนี่ย
เล่นเอ็มโฟร์
กูบินเหนือหัวมาแล้วเนี่ย
เห็นป่ะสี่ห้าตัว
ไม่เห็นนะมืดมืดปรับแสงก่อน
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างใต้เต็มเลย
เอออยู่ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าผมเลยสี่ห้าตัวเนี่ยตัวนี้บอดนะตัวนี้บอดนะกับผมบอด
โอ้โหเจอแล้วกลับก่อนดีกว่า
เออกลับดีกว่าพี่ลอยไทยดีกว่า
กลับกลับ กลับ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 มานี่กลับมานี่กลับมาอยู่ตรงไอ้บอสกลับมาอยู่ตรงไอ้บอสกลับมา
อ๋อ ลอย
กลับมาอยู่ตรงไอ้บอสกลับมาอยู่ตรงไอ้บอส
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่หินข้างบน
มันดันมาแล้วนะ
มันยังไม่เห็นเรา
กลับกลับมา ตัดได้นะบอสมันโล่งมากเลยนะสี่ห้าตัวตัดได้นะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวยิงให้ปะล่ะให้มันยิงให้แล้วมันถ่วงผม เอาไหม
มันเห็นใครมันเห็นใครมันเห็นแล้ว
มามาเอาเลย
เอาเลยปะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
น็อกหนึ่ง
น็อกสองน็อกน็อกน็อกหนึ่งของกูว่าน็อกหนึ่งเหลือสาม
น้องบอกนะน้องบอกนะ
น็อกสอง น็อกสองแล้วน็อกสองแล้วผมน็อกผมน็อก
เหลือกี่ตัว
บอสไม่มียาพี่ไม่มียา
เหลือสองเหลือสองสอง
พี่มียาพี่มียา
อุ้ยจะจะตายแล้วเนี่ยสองเม็ดพี่สองเม็ดโดนไปสองเม็ด
บอสบอสถอยก่อนบางบล็อกบางบล็อกบางบล็อกลอยไทย บางบล็อก
พี่แบงค์พี่แบงค์เข้าข้างหลังตัวนึงหลังตัวนึงตรงผมตรงผมตรงผมหินหินข้างหน้าหินข้างหน้าหินข้างหน้าตัวนึงนี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหน้าเออตรงนั้นตรงนั้น หลังหลังหลัง
มันแหลกอ่ะน้องมันแหลกมันแหลก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเค
หลังเข้านะหลังเข้าหลังเข้าตัวนึงไอ้โฟ
ยังไม่เห็นวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังเข้าหลังเข้า
ยิงคนอื่นอยู่ยิงคนอื่นอยู่
ไอ้ท้าย
เห็นแล้วหน้าผมอะ
ไอ้ท้ายปิดได้
แตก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 
หน้าผมมันบอกตัว สามตัวเลยนะผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ศพตรงผม
โหแต่งสี่แต่งสี่สวยงามมานี่มาเอาสโคปสี่มาให้กูเล่นเนี่ย
อีเวนต์อีเวนต์หน้าผมมีตัวนะตัวเปล่ากำลังวิ่งไป
ปืนพืบปืนพืบกับผมกับผมปืนพืบ
ไอ้บอสปืนพืบไอ้บอสถอยมาก่อนถอยมาก่อน
สองตัวสองตัวแล้ววิ่งมา
ท้ายท้าย
เย็นเย็น
ท้ายยิงเว้ย
ได้ได้ได้สโคปสี่มาเล่นอยู่สวยอยู่
ไอ้ท้ายไอ้ไอ้ท้ายซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือข้างหลังเห็นไหมเนี่ยตรงตรงตรงที่พี่บินอ่ะ
ของผมของผมผมมามา
เห็นไหมซ้ายมือซ้ายมือ ข้างหน้านั่นนั่นน่ะ ทางนี้อย่าคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ย เออ
อุ้ยหายชุดหาย
ชุดไฮเหรอสวย
เอ้ยมีสองตัวนะมันวิ่งไปเมื่อกี้ทางพี่อ่ะ
ตายตายตาย
สวยบอสบอสสวยสวยสวย
ศพกูอยู่ไหนวะ
มาเคลียร์ของตรงผมทีเยอะเยอะจัด
ไม่ใครเก็บศพกูยัง
เฮ้ยมึงมามาเติมตรงไอ้บอสก่อนมาเติมตรงไอ้บอสก่อนไอ้บอสของไอ้บอสเยอะแล้วได้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแคมป์ก่อนไหมเดี๋ยวไงมะ เอายามาแบ่งก่อน
ปืน
เนี่ยยาพึบอะเป็นล้านอะ ดูดูโชว์ไฮโชว์
โอ้ ไอ้บอสเอาไฮไปเรียนไป
เฮีย เอ็ม โฟ หนึ่งสองก็บอก
เฮ้ยเอาคูณสี่ไหมให้ดิยันจัดที่คูณสี่อ่ะ
ไม่มีอันเดียว
ผมมีผมมีผมมี
มาเอามาให้หน่อย
โอ้ยเฮียกดชุบเลยอะลง
ว่าเล่นคูณสี่โคตรดีเลยบอกเลย
โอ้ผมอุตส่าห์ยิงน็อกไปสองแล้วตอนตอนนั้นผมค้างเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่าประมาทอย่าประมาทไปไป ต่อเลย
เอ้ยมียิงตายอีกเคสศพก่อน
ตรงไหนอีกอะเออกูก็ยิง
ผมยิงไปสองอะ เนี่ยศพเนี้ย
สมไหนอะ
เก็บหน่อยเก็บหน่อยชุดลงชุดเหล็กเนี่ยเสียดาย
เออเก็บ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 
ซี่เนี่ย
ไปยังไปยัง
เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยดันไปพร้อมกันใจเย็น เก็บก่อน
ชุดเหล็กชุดเหล็กอย่าลืมชุดเหล็กด้วย
มีที่นอนมีที่นอนปะวะ
มีมีมี
เอาครับที่นอนหน่อย
นี่นี่ทิ้งให้
โหยเฮียนี่นี่อยู่นี่อีกอะ ชุดเหล็กเนี่ย มาเก็บดิมาเก็บตรงนี้ดิเนี่ย ไอ้เฮียเยอะจังวะ อุ้ยกระสุนเจาะนะกระสุนเจาะยูซี่นะมาเอาดิ เดี๋ยวไปทำแคมป์ได้นะทำทำแคมป์ทำคนล็อกได้ใกล้ๆอ่ะมีผ้าเยอะปะ
มีไอ้เหี้ยเห็นอยู่ในศพอะเท่าไหร่
เก็บดิเก็บดิเอาผ้ามาทำแคมป์ก่อน
โอ้ย
เมื่อกี้กูถอยหลังรัวๆเลยอ่ะกูถอยหลังรัวๆเลยเป็นเฮียอะไรไม่รู้ถอยหลังเองอ่ะ
มันค้างไปดิพี่
กระสุนหน่อยกระสุนหน่อย กระสุนฟ้าหน่อย
เนี่ยพี่นี่มา
ไอ้ไทยมี เอ็ม โฟ อีกกระบอกให้ไทยเล่นเอ็มโฟ
ไทยมีตัวเข้าหลังมึงอ่ะไทย
ไทยชอบไปแล้ว
เนี่ยพี่ไทยเอ็มโฟ
เอาดิ
มี เอ็ม โฟ ให้ไทยป่ะ
แต่ไม่มีกระสุนนะ
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
ทำทำแคมป์ก่อนไหมกูทำแคมป์ก่อนนะ
ทำพี่ทำทำทำ ผมกระสุนเกลี้ยงอะนะ
ทำดิทำดิ
มันมาอีกแน่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเล่นเอง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย ไปไปไม่เอาหินเอาต้องเอาหินมาอัพเนี่ยเนี่ย เอาหินมาอัพเนี่ยประตูเนี่ย ไอ้ไทย ไทยบอกอยู่อ่ะ
เอ็ม โฟ ดัน เอ็ม โฟ ดัน
สวยสวย แอร์จะแตกแล้วมั้ง
แค่โดนไปเม็ดเดียวเองวะ
กูเสี่ยวแคมป์แตกเนี่ยไอ้เบลเบลมึงมึงไอ้นี่แคมป์หน่อยดิ
เฮ้ย damage ไม่ขึ้นเลยสี่ห้านัด
สองนัดสองนัดสองนัด โอ้ยเหี้ยสองนัดสองนัด
เฮ้ย damage ไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยนี่โป
เฮ้ย damage ไม่ขึ้นจริง
ตาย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 
ไอ้เหี้ยนี่โป
เอ๊ยยังไม่ได้อัพยังไม่ได้อัพแคมป์เลยทำไงดีวะ
ไปอ่ะไปกลับไป
กลับกลับอัพแคมป์
up ก่อนก็ได้มึงกลับไป up ก่อนก็ได้กลับไป
พี่
up ก่อนก็ได้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไอ้ชุดไทยชุดไทย
เฮ้ยชุดไฮเหรอ ขอดิ
หินเต็มเลยเนี่ยพี่ทัศน์เฮ้ยอย่าอย่าลง
ขอ
ไม่ทันแล้ว
อย่าลง
กูชอบมึงจังวะ
เสร็จโจแล้ว
ไปเข้าเข้าเข้าแอร์ก่อนก็ได้ไป เฮ้ยหน้าตัว เออข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
เดี๋ยวนะปล่อยปล่อยมันวิ่งไปปล่อยมันวิ่งไปชุดไทยชุดไทย
มาได้ไหม ชุดไฮเหรอ
เออเออ
เฮ้ย
เอ้ยพี่รหัสแคมป์อะไร
ผมยี่สิบ ถือไอเทมอ่ะ
ทิ้งละทิ้งละ
ไหนวะหินไม่มีหินเลย
ตีดิ
อยู่กับพี่ท้ายอยู่กับพี่ท้าย
ชุดเหล็กไอ้เหี้ยบอกชุดไฮ
ไอ้ไอ้บอสมึงเอาหินมาดิ
อยู่กับพี่ท้ายผมไม่ได้เก็บเลย
หินที่ฟาร์มน่ะ
เฮ้ยหินผมเป็นหมื่นเลยนี่ว่า
ซาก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 ตายหนึ่งตายหนึ่งซากหนึ่ง
เอามา ทายมาดิ
อยู่ไหน
นี่ก็เลยนี่ก็เลย
โอ้ยตายหมดเลยนี่หว่า อ้าวชุดไฮของกู ชุดไฮก็เหี้ยแล้วชุดเหล็กมันใส่ชุดเหมือนชุดไฮเลย
จุดไฮมีมีตัวตีน่ะ
อุ้ยขวาเข้าเต็มเจ็ดห้าเต็มเลย
พี่เบลโดนพี่เบลโดน
โอ้ยแคมป์โดนแคมป์ บอกให้มาแคมป์ เรียบร้อยมันเข้าเอาแคมป์หมดแล้วของไอ้แคมป์เต็มเลย
เอา
ก็บอกแล้วมาถอยจากใครถอยแคมป์มาก่อน
อือหือ
เรียบร้อย มันได้ของได้ของในแคมป์แล้ว
อือหือ มามากลับมาก่อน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  ท้ายไอ้เหี้ยแอร์ช่างมันกลับมาก่อน
นี่ไงอยู่บนหัวมาแล้วเนี่ย
บอส up หินดิ up หิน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 ใส่ประตู ข้างหลังหลังบอสหลังหลังหลังยูซี่หลังหลัง
บ้านหรืออะไร
หลังหลังบ้านหลังบ้านหกศูนย์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น่าน่าน่าลงลง
สองตัวนะสองตัวนะ
เก็บเก็บเก็บ
โดนโดนไปอีกนัดหนึ่ง
ล่อไว้ล่อไว้
ลากลาก
อุ้ย แม่เย็ดเอ้ย บอสบอสแต่หน่อย
พี่พี่ชายมีมีตัววิ่งมา
แต่กูทิ้งดิ
เออเออเดี๋ยววิ่งมา
โอ้ยเอ้ยเมื่อกี้สับแม็กนี่ไม่น่าสับเลย
บอสมาเก็บศพนี้ด้วยนะเต็มมา
เข้าแคมป์ก่อนอะไรวิ่งมา
ไอ้เหี้ยติดสับแม็กไอ้เหี้ยลูกเหลือตั้งเยอะไม่น่ารีบสับแม็กหรอวะ
เอา
อืม แองอยู่แองอยู่ใจเย็น เดี๋ยว up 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 มัน
รหัสอะไรอ่ะ
เอาเอาหินมาดิหินหิน up ดิหิน up ดิหิน up ดิหนู สวย อื้อหือเกมอย่างแหลกไอสัตว์กดกดเหล็กใส่ใส่บิ้วไม่ใส่ให้กูเลย
เออของโคตรเต็มเลย
ได้
แต่กล้องไม่ฉีกกูไม่มีกล้องมาเลย
กำลังครับอยู่
ไอ้ตรงผมมีตัวเก็บศพแล้วว่ายน้ำหนี
ดูของคนผม
ไอไอเบลมึงเข้าแคมป์เข้าแคมป์ไปได้นะเฮ้ยเฮ้ยมามานะในแคมป์หน้าแคมป์หน้าแคมป์ตัวหนึ่งบอสหน้าแคมป์ตัวหนึ่ง
ตกตกลงน้ำเหรอ
ไปดิแบงค์
ขวาขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าผมหน้าผมหน้าผมอยู่สิเออ
หน้ามันตรงไหนวะอ๋อ
มีเอ็มโฟ
ในแคมป์เลยเยอะแยะ
ไม่มียาเลย
ในแคมป์เลยเยอะแยะ
อยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์ยาวใส่แคมป์ได้อยู่
ไป ตามมาเด้อ อย่าไปเปิดประตูให้มันเข้านะรอบนี้ไอสัตว์เฮ้ย
รอด้วยดิรอด้วยดิรอด้วยดิ
กูว่ากูว่ามันจะ raid ว่ะ กูว่ามัน raid ว่ะ กูไปอัพเหล็กดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยเผื่อมันเอาถังมาสิบถัง
เออ
raid เราอิ่มเลยนะ
ของเยอะเด้อ
เออเออเออกูกูพวกมึงไปคุมไอ้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูตามไป เฮ้ยมาว่ะชุดเหล็กชุดเหล็กชุดเหล็ก ว่าทำอะไรในน้ำอ่ะ อย่างอย่างมึนเลย อุ้ยชุดไฮอีกแล้วมาจากไหนอีกอะชุดไฮอะเยอะจังวะ
อยากได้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 อยากโดนน่ะชุดไฮอ่ะอยากโดนอ่ะอยากอยากโดนชุดไฮอ่ะ
เหล็กอัพก่อนไอ้เหี้ยเหล็กไม่พออัพว่ะมีเหล็กอีกปะ
ชุดไฮมีปะชุดไฮมีปะอยากโดนอ่ะ
ไม่มีแล้วมีอันเดียว
อ๋อ
ทำกล่องเพิ่มได้เหี้ยเต็มว่ะ กูกู
พี่เบเอาคูณสี่มาปืนผมอ่ะ
เฮ้ยต้องมึงต้องเอาเตียงให้กู อะไร
คูณสี่ผมมา
คูณสี่มึงอะไรกูใช้ปืนนี้ของกูตั้งนานแล้ว
ข้างหลังกูไปไหนแล้วผมไปไหนพี่ตายไปไหนอ๋อไอ้ทายเอาไป
เอ้าแล้วกูจะรู้ไหมล่ะมึงตายเพราะใครอ่ะ
อยู่ในแคมป์ไง
ไม่มึงไม่ตั้งบล็อกยิงกี้
ก็บอกค้าง
อ๋อ
ซื้อ iPad ดิซื้อ
กู
iPad ให้มาดิ
เออซื้อ iPad ให้มาดิ เออ เฮียนี่มัน
เออเลยแผ่น
หลบดิหลบดิ
เออพอพอมาเข้าดิสในเครื่องอื่นแม่งไม่แหลกแม่งดีขึ้นอ่ะหน่วงน้อยลงอ่ะ
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วว่าประเทศไทยอ่ะมีจริง แอร์เหลือเท่าไหร่อ่ะดูแอร์หน่อยดิ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไม่ถึงแล้วด้วยสามสิบวิอ่ะ
ไม่ใคร
นั่นคุย
ไม่ใคร
มึงคุยกับใคร
ร้อยแตกหนึ่ง
ไหน
ผู้หญิงอ่ะ
แม่บ้านแปดคน
แตกหนึ่ง
แม่บ้านแปดคน
จะโมโหนะ
แม่บ้านแปดคน
กูจะกรี๊ดแล้วนะ
อืม
แตกหนึ่ง
กูจะกลับไปทำสันดานเก่าแล้ว
อื
อืม
เมื่อความคิดทางด้านกายภาพ
อืม
เมื่อแฟนคุณพยายามหาเรื่องทะเลาะ
ไอ้หนึ่ง
ไอ้บอสบอกว่าแฟนคุณพยายามหาเรื่องทะเลาะ ตีขึ้นตีขึ้นบอส ตัวเปล่า
เฮ้ย enemy hack ว่ะ
ตัวฝ่าก็ว่าแล้วมีปืน
เฮ้ย
เสาไฟจะไปโคราชแล้วพี่
อืม
เฮ้ยหาไปไปโคราชเฉย
เนี่ยพี่ชายมันดักเว้ยมันถือปืนมันถือปืน ตาย
กูต้องมาทำแคมป์ทำไมวะเนี่ยให้พวกมึงเนี่ย
ตาย
เฮ้ยมีตัวบินมีตัวบิน
ไหนบินที่ไหน
นี่ไง
บนบ้านบนบ้าน
ไอ้ที่นี่หลอกตีนไป กลับบ้านไปเลยดีกว่านะเนี่ย
ขนไม่หมดเลย ไหนวะบนแคมป์ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
ผมไปแค่ปืน เอ อาร์ อะ
ไปเถอะขนไหวอยู่มา ออกท้ายไป
เฮ้ย
nice ไป
เฮ้ยยายเราเช็คเช็คมันมีตัวลูกพี่อยู่
ไม่ปิดด้วยนะประตูอ่ะครูชอบจัง ดันย้อนกลับไปทางเก่าเลยวัดใจไหม
ซ้าย อ่าไอ้เหี้ยชุดไทยชุดไทย
เฮ้ยถึงนะถึงนะ
ชุดไทยชุดไทยนะใครถึงก่อนได้ก่อนนะใครถึงก่อนได้ก่อนนะ
เฮ้ยเชี่ยมาเอาชุดไฮมาอีกแล้วว่ะเชี่ยบ้านไหนเนี่ย รวยจังวะใช่เหรอ
ชุดไทยชุดไทย
ชุดไฮจริงด้วยวะ
ปับ
ไอเบลยังไม่ได้ใส่อ่ะ
ตีนตีนเรียบร้อย
ตีไทยเหรอ
ว้ายอย่า
บอสไอไทยมีตัวตามหลังมานะ
เหี้ยมีตัวอยู่บ้านเรากำลังติดตาม ดันอยู่
เตียงใครนักหนาเนี่ยตรงเนี้ย ของเราปะเตียง
พวกมันของพวกมันยิงเลย
เตียงไอเนี่ยเตียงนอนอะ เตียงอ่างอะ
ตรงเอ้ยเจ๊งอ่ะของไอ้บอสบอก
ไม่แล้วกูยิงทิ้งไปละ
เจ็บ วาง เออไอ้เหี้ยผมก็วางเตียงนี่หว่าผมจะกดชุบทำไมวะ
เกิด
โง่เหี้ย
ไปเลย
โง่ชิบหายแล้วก็วางเตียงเตียงก็อยู่ใกล้ๆอย่ากดชุบไอ้เหี้ยเตียงอยู่แค่เนี้ย
ตัวเอ้ยกด
กด
เฮ้ยพี่ผมเก็บเหล็กหน่อย
เสียจังหวะ เก็บเหล็กไหน
มีเหล็กด้วย
ไม่ทันหมดหมดแล้วเหี้ยเต็ม
ไม่ไม่ไม่กูว่าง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 เดี๋ยวกูเก็บเองพวกมึงรอก่อนนะอย่าดันนะรอรอรอ
หรอ
ไปฟาร์มน้ำมันยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยเข้ามา
มีเหล็กมีกำเลยเนี่ยเหล็กไฮด้วย
ใช่เหรอ
ดิบนะแบบดิบนะ
ทำบาปมาเยอะดิมีกรรมอ่ะ
เฮ้ยบอสบอกทำบาปมาเยอะดีมีกรรม
ห้า ห้าพันอ่ะห้าพันอ่ะ
ไปสร้างบ้านกับไอ้บอสหน่อยดิสอนไอ้บอสสร้างบ้านหน่อยมันจะได้เสร็จสักทีเฮียจะเดี๋ยวป้อมปืนเดี๋ยวกูพาเข้าบ้านกู เดี๋ยวกูพาเข้าบ้านไอ้ไอ้ทายใจเย็น
ไม่ไม่ผมอยากเป็นเตียงกับเกาะ
ไอ้เฮียเต็มว่ะ ช่างแม่ง และพวกเรียนใดพวกให้กูไปเรียนกูชอบอ่ะ ให้ได้ว่าใดใดใดอยู่ในกล่องนะพี่โอเคกูกูรอกูหาอยู่ไอ้เหี้ยหาไม่เจอทีวะ ของมันเรา
เป็นอะไร
เรายืนเฉยๆกัน เรายืนเฉยๆกัน
เออเราสุมหัวกันเราสุมหัวเราสุมหัวดิ
เออมาสมหัว ยืนเฉยๆไม่ต้องหันไปดิหันไปทำไมอ่ะยืนเฉยๆเออยืนแบบยืนยืน
สองสองเลยสองเลยสอง
หนึ่ง สองสามหันยิง
เอาเอา เอาดิเอาดิเอาไอ้โง่
เฮ้ยมีเรือมีเรือผมมีน้ำมัน
ทำไมยิงไม่ขึ้น damage วะ เฮ้ยมึงเอาของไปเก็บดิใครของเยอะเดี๋ยวกูว่าแกไปเก็บเองเอาของไปเก็บ
เอา อันนี้ยิงตัวเองเหรอเนี่ย
ไอ้บอสไอ้บอสมาเก็บดิกูเต็มว่ะ
ผมก็เต็ม มีไม้กับมีแดง เหลืออีกกี่ช่องวะ
ไอ้เหี้ยทายมึงจะร้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ร้องเป็นเด็กเลยนะมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วขึ้นเรือไม่เก็บแล้วไอ้เหี้ยนั่นมาโคตรเร็วเลย พี่เบสรอน้องไป ไอ้เหี้ยนั่นมาแล้วโอ้ยบินบินมาสี่ห้าสี่ห้าไปเดินเดินของเดิมเดินของเดิม
ไม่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 มึงมึงกดมึงกดซ้อนนี่มึงกดซ้อนนี่กดซ้อนนี่ กดซ้อน เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวไม่
อืมกดไม่ลง
เฮ้ยโดนโดนสองนัด
โอ้ตายไปดิครับตายไปดิครับดีเลยไปเลย
โอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมีหลังมีหลังหินอยู่
ก็ใช่ไง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงร่อนอยู่นะ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ไอ้บอส
เฮ้ยโดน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 หัวโดนหัว
ก็ขึ้นบกดีที่สุด
ไอ้บอสกระสุนหมดกระสุนหมด
ปืนอะไร
เอ็ม ซี
นี่แล้ว
แล้วเราของเต็มจะไปทำไมอ่ะ
ขอเก็บของก่อน
โดนไปเม็ดนึงโดนไปเม็ดนึง ยิงอีกเม็ดไม่ไม่ตาย
หมอนพ่อสกปร
เฮ้ยโดนลัด
ก เฮ้ยระวังบล็อกนี้เฮ้ยบล็อกซ้ายเนี่ย
โอเคโอเค คิว บี ว่ะเฮีย เออเออโอเค เออรู้แล้วยังอีก เองจะไม่หยุดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไปไปไม่อยู่แล้ว